ทำโดยบล็อกเพจค่ะโดย ที โอ เอ็น พี ไอ อ่าแต่ละแต่ละตอนสตีปะทะอะไรอืมตบปลาฮัตติละอ่ะ ได้แล้วอืมปลา กลับบ้านดีกว่าแต่แต่ละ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  อ่า อ่าฮะ อ๋อเจอแล้วเตาอบเฮ้ยจะขี้หลุขี้เรียนจริงอ่ะใส่ อ่ะนี่ เฮ้ย อืมกินกินแล้วกินเอือ อืม โอเคจะต้องหาเหยื่อมากแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเหยื่ออยู่ไหนวะ เฮ้ยเราไปนอนดีกว่าแล้วง่วงจะเป๋งเลย ปิดไฟนอน จะวันพรุ่งจากนะวันพรุ่งวันพรุ่งนี้ เออใช่ ไปตัดไม้ดีกว่า ฮ่าฮะ โอ้ยร้อนร้อนร้อน ไปดีกว่า อ่าฮะเจอไม้ ดีขุด ขุด ขุด เออโอเคฮะ เดี๋ยวที่เราเตรียมไว้ อ๋อเจออ๋อเจอฮะ เออโหได้ โหได้โคนเฮ้ยแกแย่งของฉันทำไมวะ เฮ้ย ฮะ ไป แตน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 เฮ้ย กลับดีกว่าหน่อยหน่อยหน่อย เอาละ อืมโอเค เย่เย่ฉันได้แล้วเว้ย ไม่จะคิดเหรอฮะ เย่เย่เย่เฮ้ยหนอฉันจะแก้แค้นให้ได้ โอเคทำมันได้ได้นี่โอเคขุด จากนั้นก็ ขุดเอามาให้หมดเลยมา เฮ้ย ฮ่าหนีล่ะเอ้ย อยู่ที่นี่นะก็จะอยู่ให้โง่ล่ะ หน่อยต่อไปนี้เราคือศัตรูกัน แน่แน่แน่ แน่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 ฮ่าเธอเสร็จแน่ อืม ดึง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  อ่าฮะฮะขวดดิน อ่าเชิกเออกระโดดได้ โอเค เอือ อืมปิด ปิด อืมเออ เออ ถึงมันจะตายแล้วเนี่ย ฮ่าฮ่า ผิดหลักฐาน มาแล้ว อืมเอาจืบ จืบ เอาจืบเอาจืบ เออ ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้ากำลังหัวเจาะ ฮ่าฮ่าฮ่า บ้านของสตีฟหนอเนี่ยมาฆ่าฉันเหรอ ได้เอาอย่าคิด เอาไปเลยฮ่าฮ่าเอามานี่เลยของ ยูชได้แล้วนะ ฮึ ฮะจะฆ่าเธอด้วยยาพิษเลย เฮ้ยฮะ อ่ะฮะ จะไม่กลับมาใช่ไหม ฮ่าฮ่าเรา อ่าฮะขูด อืม อ่ะอันไหนซะ อ่าฮะฮะสร้างกับดัก อันนี้เธอไม่รอดแน่ค่ะท่านผู้ชม ได้แล้วเราจะแก้แค้น อ่าฮะ จัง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 หนึ่งนะนะหนึ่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 งหนึ่งอ่าฮะปิด นะนะหนึ่งหนึ่งนะนะหนึ่งหนึ่ง โอเค เย้ฉันได้เพชรแล้วเว้ยฉันรวยแล้ว อันนี้จะขอเป็นมรดกตกทอดกับลูกหลานเหลนโหลนเลยเฮ้ยไม่ใช่เลย โอเคได้ได้ได้เก็ตนี่ก็เออ เออ เขาไหนไปดูสิ ฮะ <laughs> กูรวยแล้วเว้ย ตึ๊ก หน่อยสร้างกับดักเหรอหน่อยดิข้า น้อยหน่อย โอเคไปทำไม อาจจะ ลงดีกว่าดี โอเค พอนี่นะ อ่าฮะ อ่าฮะฮะ โคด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  ฮ่าวางด้วยสลามเลย วาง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  ขุดดินขุดดินอ่าเจ๋ง สร้างกับดัก อ่าฮะ อะจึก ใส่เข้าไป นี่ ฮึด ฮึดชื่ออ่าวางวาง อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ละแต่ละเงินเจอแต่เงินไม่เห็นมี มีแต่เหล็กตั้งนั้นไม่เห็นมีเพชรเลยเอ้ย แน่ที่เข้ามาทำร้ายฉันสิหนอนี่ฉันบอกโหนเลยเว้ย หยุดในนี้นะหยุดนะหยุดให้โง่เซ หยุดนะหยุดเลย หยุดให้โง่เนี่ยหยุดโซ กูจะไม่วันแล้วเนี่ยกูก็ซิล่ามาแล้วเนี่ยอาจึกแน่ ฮะลงเหรอ คิดว่าจะ มานี่เจ้มาได้เลยอาจึกเลย ปิด ปิด เออ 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 เออเก็บ อ้าฮ่าฮ่าสารนาแปลว่าสนน้ำหน้า โอ้โหไม่เอาสักใหญ่เลยนะนี่คนนั้นเออฮะ ที เอ็น ที เลยค่ะท่านผู้ชม ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 โอเคเอาเลยเอาเลยย่าน่ะ ถึงที่ทุกบ้านทุกเรือน เอาเลยอืดเชอ ตื้อตื้อตื้อ What the fuck โอ้โหฮ่าฮ่า อืม เอาบ้านมันดีกว่า ชืดชืดกระจือให้มาเป็นรอบเป็นกองเลยตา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 กลับบ้านตัวเองดีกว่า เออ What the เออเออ โอเคกลับบ้านตัวเองดีกว่าเออเออเออ ไม่ ขอติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วย โอเคแค่นี้นะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะเออแล้วก็บอกด้วยนะว่าจะบอกทำไมเออ